Hi Hi Krunan Story EP นี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ไปดูว่าการประเมินครูผู้ช่วยรอบที่2เนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง แล้วก็จะเจออะไรกันบ้างในห้องประเมินนะคะ เดี๋ยวก็จะได้รับชมกันในวันนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกด LIKE กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Krunan Story ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ก็คือเราเนี่ยนะคะเดินทางมาในช่วงของการประเมินเนี่ยก็คือเป็นรอบที่ 2 แล้ว ซึ่งความตั้งใจแรกเนี่ยนะคะ ก็คืออยากที่จะอัด การประเมินในรอบที่ 1 ให้ดู แต่ว่าเผอิญว่าเราอัดไปแล้วนันนี่อัดไปแล้ว แล้วก็ไฟล์มันมีปัญหาก็เลยเสียดายมาก แล้วเราก็เลยมาทำ อัดให้ดูกันในรอบที่ 2 อันนี้แทนนะคะ โดยการเตรียมตัวในรอบที่2เนี่ยก็จะ ค่อนข้างที่จะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมมากกว่ารอบที่1นะคะเพราะว่าเรามีการเตรียมวิดีโอนะคะเพราะว่าการที่เราจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนน่ะมันทำได้ยากมากนะคะเลย ใช้ในรูปแบบของออนไลน์แทนนะคะในการที่จะใช้มาเป็นข้อมูลในการประเมินนะคะอันนี้ก็ได้ทำการอัดวิดีโอทำการเก็บข้อมูลเก็บภาพต่างๆ แล้วก็นำประมวลผลมาเป็นคลิปหนึ่งคลิปให้กับท่านคณะกรรมการได้ดูในวันประเมินในวันนั้นนะคะ ไปค่ะเราไปชมกัน Hi Hi สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Krunan Story อยู่กับครูนันนี่ใน Follow Me ตามติดชีวิตครูตุ๊ดนะคะ ซึ่ง ก็จะมาพาทุกคนเนี่ยมารับชมการประเมินครูผู้ช่วยในรอบที่ 2 ของนันนี่แล้วนะคะ ซึ่งรอบที่1เนี่ยก็คืออัดแล้วแต่ไฟล์มันหายไป เราก็จะขอซ่อมด้วยการอัดเป็นคลิปที่ 2 อันนี้แทนนะคะ วันนี้เรามีผู้ช่วย 2 คนด้วยนะคะวันนี้พี่แอมกับน้องเอ๋ยนะคะ กับหนูนะคะก็ตอนนี้ก็เดินทางการเข้าสู่ช่วงของการ ประเมินเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ 2 ของการประเมินแล้ว ก็ยังเหลืออีก 2 ช่วงก็ยังอยู่กับท่านกรรมการทุกท่านนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยววันนี้หนูก็มีวิดีโอนะคะ ได้ทำให้กับท่านคณะกรรมการทุกท่านได้รับชมค่ะ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการเข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 กับข้าพเจ้านายอนันต์ดามีคุณครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดบ้านทรายทองดำพดุงราชสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรี ผู้เข้ารับการประเมินมีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิดการพัฒนาตนเอง ผู้เข้ารับการประเมินมีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถที่หลากหลายมากขึ้น เข้าร่วมการอบรม เพื่อพัฒนาการผลิตสื่อการสอน และวิธีการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนในรูปแบบออนไลน์อยู่เสมอ
ผอเห็นแล้วผอเห็นหนูส่งในไลน์เพราะผออยู่ในไลน์ของชั้นป .3 จะเห็นหนูส่งเป็น live worksheet นะคะ ก็จะเป็นตัวใหม่ที่ผอเห็นว่าหนูได้นำเทคโนโลยีมาใช้นะคะ ก็ขอชื่นชมที่หนูรู้จักขวนขวายหาเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี้ยแล้วนำมาปรับใช้กับโรงเรียน วันนั้นผอก็เข้าไปนิเทศออนไลน์หนู เข้าไปในชั้นเรียนหนู ก็ ชื่นชมนะคะว่าหนูก็สามารถจัดการเรียนการสอนให้เด็กเขาได้สนุก นะคะ ไม่ใช่นั่งเรียนกับจออย่างเดียว นะคะท่านสนมีการให้อ้าวให้ไปหาของที่มีสีแดง เด็กก็ลุกเอาวางโทรศัพท์ลุกไปหาของมา คืออย่างน้อยเขาได้relax เป็นการ active learning ไปในตัว หนูสามารถที่จะมาปรับใช้ได้นี่ผอขอชื่นชมนะคะ ก็ หนูมีวิธีการอะไรที่มีการพัฒนาก้าวหน้าขึ้นเยอะเลยนะคะ ในเรื่องตอนแรกหนูอาจจะงงๆ ตอนนี้หนูเริ่มจับจุดได้แล้ว แล้วหนูก็นำ มาพัฒนาการเรียนการสอนของหนู
ซึ่งการเตรียมแฟ้มนะคะก็ยังคงเป็นเช่นเดียวกันกับรอบที่1นะคะเราจะมีการเตรียมแฟ้มทั้งหมด 12 แฟ้มก็คือ 12 ตัวชี้วัดนะคะด้านละ 6 แฟ้มนะคะก็คือด้านที่ 1 6 แฟ้ม ด้านที่ 2 6 แฟ้มนะคะก็ไปดูว่าเป็นระเบียบยังไงแล้วก็นั่นนี่ก็คือเตรียมตามระเบียบของการประเมินทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการปฏิบัติงาน หรือว่าด้านการปฏิบัติตนเนี่ยเราก็จะมีแฟ้มประกอบทั้งหมด 12 แฟ้มนะคะก็คือนั่นนี่ก็ได้ทำรอบที่ 1 ไปแล้ว ก็เลยแบบมันง่ายหน่อยมันก็มีไฟล์มีหน้าปกมีอะไรเรียบร้อยใช่ไหมคะเราก็เอาของรอบที่2เนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปนะคะทำให้ปริมาณของข้อมูลในแฟ้มเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นผลงานนักเรียนนะคะจากการเรียนออนไลน์ แล้วก็พวกคลิปวิดีโอการสอนที่เราได้ทำให้กับนักเรียนได้รับชมเพื่อที่ให้นักเรียนได้เรียนเนี่ยก็คือเราก็เอามาใช้ในการประเมินประกอบการประเมินในครั้งนี้ด้วยนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นงานที่นันนี่ได้เก็บไว้นะคะ ตลอดช่วงที่ครูผู้ช่วยมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การประเมินในองค์ประกอบด้านที่ 1 เรื่องของการปฏิบัติตนนะคะแล้วก็ตามด้วยองค์ประกอบที่ 2 ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติงาน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกเอกสารการจัดการเรียนรู้วิจัยในชั้นเรียน แล้วก็งานธุรการในชั้นเรียนที่เราทำอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกแฟ้ม ปฏิบัติการแฟ้มคำสั่งตัวชี้วัดแฟ้มเยี่ยมบ้านแฟ้มใบงานวิจัยในชั้นเรียน แล้วก็จะมีแผนการสอนด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสื่อการสอนต่างๆอันนี้จะเป็นผลงานนักเรียนนะคะแล้วก็จะเป็นสื่อส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสื่อเหมือนกันสื่อแล้วก็สื่อนี้จะเป็นเกียรติบัตรที่ได้จากการเข้าร่วมการอบรมนะคะส่วนอันนี้จะเป็นเกียรติบัตรที่ได้รับรางวัลมานะคะ นี่วันนี้นะคะเราก็ภูมิใจนำเสนอป้ายชื่อนะคะป้ายชื่อคณะกรรมการที่เป็นแบบ DIY นะคะทุกคน เราสามารถเอาไปปรับใช้กันได้ถ้าใครอยากได้ไฟล์นะคะทัก Facebook ส่วนตัวมาค่ะเดี๋ยวบริษัทนี้ส่งให้นะคะ รายงานการประชุมต่างๆเนี่ยก็เอามาด้วยนะคะเพราะว่าจะเป็นตัวที่จะประกอบในส่วนของการประเมินด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิป รวบรวมประมวลภาพหรือว่าประมวลการ ประเมินในวันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องครูนันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนันนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย